ตอนที่หกร้อยสิบสอง ความเจ็บปวดที่รู้สึกเสียวซ่าพร้อมกับความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขาในทันทีและร่างกายของผู้คุมวิญญาณหมีหลังเหล็กก็แข็งทื่อทันที ในสายตาของผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้เสร็จสิ้นในทันทีใครก็ตามที่ดูเกมจะพบว่าทักษะระยะประชิดที่เซี่ยเซี่ยเพิ่งแสดงนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกทางศิลปะ อย่างแรกมันถูกพัดหายไปเหมือนควันสีฟ้าจากนั้นทั้งคนก็ถลายไปด้านข้างอย่างรวดเร็วโจมตีถอยกลับวนกลับและหันหลังกลับเหมือนผีเขาทำหลายอย่างเสร็จในเวลาอันสั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ในช่วงเวลาที่กริดแทงหมีหลังเหล็กใต้รักแร้เขาก็เดินออกไปพร้อมกับสัมผัสกระโดดออกมาจากอากาศและแทงที่หลังคอของคู่ต่อสู้ แต่กริดที่หลังคอของเขาเบาๆและร่างอันใหญ่โตของปรมาจารย์วิญญาณหมีหลังเหล็กก็ทุบและล้มลงกับพื้นระบบประสาทส่วนกลางถูกปิดกั้นและอาจกล่าวได้ว่าผลจะเกิดขึ้นทันที ปรมาจารย์จิตวิญญาณผู้หญิงเพิ่งตระหนักหนักในเวลานี้ว่าทักษะวิญญาณแรกของเธอก่อนหน้านี้คือการรบกวนทางจิตซึ่งงอเป็นคุณลักษณะของวิญญาณแต่ไม่ใช่ทักษะวิญญาณประเภทควบคุมที่ทรงพลังเป็นพิเศษ แต่ในการร่วมมือกับพี่ชายของเธอทักษะวิญญาณของเธอทุกครั้ง พวกเขาทั้งหมดสามารถทำได้ค่อนข้างดี ผลลัพธ์ที่ดีแต่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าทุกอย่างเกี่ยวกับเซี่ยเซี่ยเป็นเพียงการเสแสร้ง เซี่ยเซี่ยยังได้เรียนรู้เนตรมารม่วงประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของเนตรมารม่วงคือการปรับปรุงพลังจิต ดังนั้นแม้ว่าเขาจะถูกรบกวนแต่เขาก็ฟื้นตัวในทันทีไม่ต้องสงสัยเลย มีเสียงโครมครามดังขึ้นในอากาศและหยวนเอินไม่แม้แต่จะแปลงร่างและทักษะจิตวิญญาณที่สองปืนใหญ่อากาศก็ถูกปลดปล่อยออกมาในความว่างเปล่าตรงไปหาโซมาสเตอร์หางยาว โซมาสเตอร์หางยาวสะบัดหางรัศมีบานออกพยายามต่อต้านปืนใหญ่อากาศ อย่างไรก็ตามการควบคุมปืนใหญ่อากาศของหยวนเอินนั้นง่ายมากที่จะต่อต้านปืนใหญ่อากาศซึ่งดูเหมือนจะมีขนาดเท่ากำปั้นระเบิด ออกด้วยพลังของกระสุนนำวิญญาณตายตัวท่ามกลางเสียงคำรามที่รุนแรงระบบควบคุมวิญญาณมาสเตอร์ถูกเป่าคว่ำและสลบไปโดยตรง ตั้งแต่ต้นจนจบเกมนี้ฟังดูช้า แต่จริงๆแล้วอยู่ระหว่างสี่หรือห้าลมหายใจ สี่ห่วงเหมือนกันเข้าชิงทั้งสี่แต่ผลออกมาน่าตกใจมาก บนแท่นบูชาผู้คนจากทวีปชิงหลัวให้ความสนใจกับการแข่งขันครั้งนี้มานานแล้ว ผู้ชมไม่ทราบรายละเอียดของหยวนเอินและเซี่ยเซี่ยแต่เจ้าหน้าที่รู้ดี ฟาบาท ชายหนุ่มสองคนนี้จากสถาบันเชรคไม่ธรรมดาจริงๆชายชราคนหนึ่งกระซิบกับจักรพรรดิไต้เทียนหลิงแห่งอาณาจักรสตาหลัว ไต่เทียนหลิงพยักหน้าเล็กน้อยเทียบกับนักเรียนของวิทยาลัยสัตว์ประหลาดของเราได้อย่างไร ชายชราขมวดคิ้วเล็กน้อยถ้าพวกเขาอายุเท่ากัน ฉันเกรงว่าจะพูดยาก ไต่เทียนหลิงชำเลืองมองเขาตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับคนคนนี้ความสามารถในการพูดนั้นหมายความว่าเขาไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเขาชายชรากล่าวว่า แต่การแข่งขันนี้ขึ้นอยู่กับอายุ ยี่สิบ ปีไม่มีปัญหาในการเอาชนะพวกเขาเป็นเพียงว่าเราต้องสังเกตและสังเกตสถานการณ์ของพวกเขาต่อไป เห็นได้จากการแข่งขันเมื่อกี้การโจมตีด้วยความว่องไวปรมาจารย์จิตวิญญาณควรเป็นผู้นำของทีมสองคน ความเร็วพลังระเบิดการควบคุมสนามรบและแม้แต่พลังจิตของเขาก็ค่อนข้างดีถ้าอายุของวิทยาลัยเชรคไม่เป็นเท็จอายุสิบห้าปีสามารถไปถึงระดับนี้ได้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากนี้เขายังขาดคุณลักษณะที่จำเป็นของปรมาจารย์จิตวิญญาณที่ทรงพลังนั่นคือแตกต่างออกไป เราจำเป็นต้องสังเกตต่อไปว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขามีความสามารถมากกว่านี้หรือไม่ ไต่เทียนหลิงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าจุดประสงค์ของการเชิญวิทยาลัยเชเร็กเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้คือเพื่อเพิ่มความแวววาวให้กับการแข่งขันหากคนของเราแน่ใจว่าจะเอาชนะพวกเขาได้ในที่สุด จะต้องดำเนินการเลื่อนตำแหน่งล่วงหน้าท้ายที่สุดแล้วทวีปโต้หลัววิทยาลัยชื่อเสียงยังคงใหญ่มากหากเราไม่แน่ใจว่าจะชนะในท้ายที่สุดเราต้องควบคุมการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อไม่ให้กระทบต่อความมั่นใจของคนรุ่นใหม่ของเรา ใช่ เซี่ยเซี่ยและหยวนเอินลงจากเวทีสีหน้าเคร่งเครียดของเซี่ยเซี่ยในการแข่งขันครั้งก่อนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ถ้าคุณเดินเย่อหยิ่งแบบนี้อีกฉันจะทุบคุณหยวนเอินออกห่างจากผู้ชายคนนี้เพียงไม่กี่ก้าว เซี่ยเซี่ยหัวเราะเบาๆถ้าฉันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นคุณก็แค่พูดว่าฉันไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นหรือแค่โยนและหมุนเบาๆไม่กี่ครั้งคุณก็เอาชนะศัตรูได้แล้ว หุบปาก ฉันไม่น่าทึ่งเหรอคุณเห็นไม่ชัดเหรอว่าเมื่อกี้ฉันหล่อแค่ไหนอา ทันใดนั้นหยวนเอินก็หันกลับมาและต่อยเซี่ยเซี่ยที่ท้องทำให้ผู้ชายที่โอ้อวดอยู่ในลำคอจมน้ำตาย จากนั้นเธอก็เดินไปที่พื้นที่รอผู้เข้าแข่งขันรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและเขาก็แข็งแกร่งขึ้นจริงๆมีจอขนาดใหญ่หลายจอในพื้นที่รอเกมและจอทั้งสิบห้าจอถ่ายทอดสดเกมก่อนหน้านี้ เมื่อเซียเซียและหยวนเอินกลับมาทีละคนสีหน้าของผู้แข่งขันที่รอที่นี่เพื่อดูพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากการแข่งขันสิบห้ารายการในรอบนี้เวลาสิ้นสุดของพวกเขาเร็วที่สุดทักษะการต่อสู้ระยะประชิดของเซียเซียนั้นน่าตกใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไม่ได้ใช้ทักษะจิตวิญญาณแม้แต่ทักษะเดียวในการแข่งขันและเขาแก้ไขระบบการโจมตีของจิตวิญญาณแห่งจิตวิญญาณที่มีระดับการบ่มเพาะเดียวกัน ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมจะเห็นว่าแม้ว่าปรมาจารย์จิตวิญญาณของหมีหลังเหล็กจะไม่ได้ใช้กำลังของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับพลังโจมตีส่วนบุคคลที่แข็งแกร่งเกินไปของเซี่ยเซี่ยและทักษะนั้นก็ไม่ได้อ่อนแอไปกับว่าทักษะวิญญาณ ทั้งอูหลินยื่นมือของเขาออกและเซี่ยเซี่ยก็ให้ไฮไฟแก่เขาแต่เขาไม่กล้าพูดอะไรโอ้อวดอีก ด้วยใบหน้าเรียบเฉยและดูเท่ ทั้งอูหลินมองไปที่การจัดอันดับในรอบต่อไปเขาและกู่เย่ก็จะเล่นด้วย เขาแตะไหล่กู่เย่ข้างตัวเขาฉันประหม่ามากฉันควรทำอย่างไรดีคุณประหม่าหรือเปล่า มุมปากของกู่เย่กระตุกอย่าสร้างปัญหา ทั้งอูหลินกล่าวว่าฉันประหม่าจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพบกับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเป็นพิเศษ ในขณะที่พูดเขาจงใจแสร้งทำเป็นประหม่า กู่เย่บีบเขาเบาๆคุณดูเหมือนกัปตันใช่ไหม ถังอูหลินยิ้มและพูดว่าแล้วคุณประหม่าไหม กู่เย่พูดอย่างเฉยเมยถ้าคุณจริงจังอีกครั้งฉันจะต่อสู้กับคุณด้วยอีกสองคนสามต่อหนึ่ง เออไม่อนุญาตกฎไม่อนุญาตคุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ถังอูหลินคร่ำครวญเสียงต่ำ กัปตันฉันทนไม่ไหวแล้วสวีเซียวเหยียนหน้ามุย เล่อเจิ้งอยู่พูดขึ้นว่าถูกต้องเอาจริงเอาจัง ถังอูหลินหัวเราะเบาๆในแง่หนึ่งมีโอกาสที่เราจะได้พบกันในอนาคตอันใกล้นี้ เออ เล่อเจิ้งอยู่แซงทำเป็นโกรธและพูดว่าคุณกำลังขู่ฉันจะบอกครูวู ไป การแสดงที่ยอดเยี่ยมของเซี่ยเซี่ยและหยวนเอินแตกต่างจากบรรยากาศที่ผ่อนคลายของพวกเขาทำให้หลายคนที่อยู่ระอบตัวพวกเขาสังเกตเห็นทีมเล็กๆของพวกเขา เนื่องจากพวกเขามารวมกันและหยวนเอินและเซี่ยเซี่ยดูเหมือนจะไม่เป็นผู้นำของทีมแล้วความแข็งแกร่งของทีมที่เหลือล่ะ บางคนจำถังอูหลินได้แล้วและในไม่ช้าในพื้นที่เล็กๆข่าวว่าถังอูหลินเอาชนะปรมาจารย์ชุดเกราะศึกคำเดียวในวันแรกของการแข่งขันแบบตัวต่อตัวได้แพร่กระจายออกไป การแข่งขันดำเนินไปอย่างรวดเร็วและการต่อสู้ของผู้เล่นสองคนนั้นเร็วกว่าการแข่งขันเดี่ยวบ่อยครั้งที่การปะทุของการชนแบบเต็มรูปแบบสามารถกำหนดผลลัพธ์ได้ ถึงเวลาแล้วที่ถังอูหลินและกู่เย่จะปรากฏตัว ทั้งสองเดินเคียงข้างกันและเดินเข้าไปในสนามเด็กเล่นตามทางเดินเมื่อรู้สึกถึงบรรยากาศอันอบอุ่นในเวทีถังอูหลินจึงพูดกับกู่เย่ บรรยากาศในทวีปชิงหลัวนั้นดีจริงๆเมื่อเทียบกับฝ่ายเรามันดูเป็นขั้นตอนและเป็นมาตรฐานเกินไปบางครั้งการต่อสู้ก็ต้องใช้ความหลงไหล อืม ข้าจะขึ้นไปคนเดียวในภายหลังแล้วเจ้าจะตามมาข้างหลัง ถ้าข้าไม่สามารถทำได้ถ้าข้าทำไม่ได้ก็มาใหม่ถังอูหลินยิ้มให้กู่เย่ ตอนที่หกร้อยสิบสาม สองต่อสอง กู่เย่ชำเลืองมองเขาทำไม ถังอูหลินยิ้มและพูดว่าฉันเกรงว่าคุณจะเหนื่อยถ้าคุณเหนื่อยและอารมณ์ไม่ดีล่ะมันง่ายที่จะแก่เมื่อคุณอารมณ์ไม่ดี แม้ว่าเราจะแก่ไปด้วยกัน อนาคตเราจะแก่อย่างช้าๆข้อดีเสมอ คุณแก่แล้วกู่เยิดไม่ได้ที่จะหัวเราะแต่เธอมองเขาด้วยสายตาที่อบอุ่นกว่าเล็กน้อย เมื่อพวกเขาก้าวขึ้นไปบนเวทีคู่ต่อสู้ของพวกเขาก็มาถึงแล้ว เหมิงเซียวหรานเอามือใส่กระเป๋าเอียงศีรษะและมองไปที่คู่ต่อสู้ที่เดินขึ้นเวทีการแข่งขันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในใจแต่ก็ดูถูกเล็กน้อย รูปลักษณ์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะบนใบหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่อย่างเห็นได้ชัดจากอายุ ยี่สิบ ปีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทุกครั้งที่ปรมาจารย์จิตวิญญาณฝึกฝน เป็นเวลาหนึ่งปีสถานการณ์จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมีไม่กี่คนที่มาแข่งขันตั้งแต่อายุยังน้อยแต่พวกเขามาเพื่อฝึกฝนและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต ในตอนนั้นเขาเคยทำสิ่งนี้มาก่อนและในขณะที่เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนี้ในวันนี้ในขณะที่ดูหมิ่นเหยียดหาม เขาก็พอใจมากเช่นกัน กำจัดพวกมันในหนึ่งนาทีไม่สิครึ่งนาทีเหมิงเซียวหรานกล่าวกับเพื่อนของเขา ดีเอ๋อกลอกตาของเธอเจ้าคนหยิ่งยโส เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่แข็งแรงเหมิงเซียวหรานพยักไหล่จำเป็นต้องถามอะไรไหมดูอายุของพวกเขาพวกเขาอายุมากที่สุดคือสิบหกหรือสิบเจ็ดปีอีกไม่นานเราจะอายุยี่สิบปีจากมุมมองใดๆเราไม่ได้สูญเสียเหตุผล เด็กคนนั้นหล่อมากดีเอ๋อกุมใบหน้าของเธอไว้ในมือทั้งสองข้างมองไปที่เด็กชายรูปหล่อสูงที่มีตากลมโตใสคู่หนึ่ง เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เฮ้โฟกัสหน่อยหยุดเป็นผีบ้าได้แล้วเหมิงเซียวหรานหันไปด้านข้างด้วยความโกรธปิดกั้นสายตาของดีเอ๋อ ไปให้ไกลจากเจ้าดีเอ๋อเตะเขาข้างๆข้าไม่สนใจแค่ตีเขาอีกหน่อยเขาหล่อจริงๆข้าไม่พบจุดบกพร่องในตัวเขาเลยแสงแดดหล่อสูง ถ้ามันแข็งแกร่งกว่านั้น มันจะเป็นเจ้าชายชามมิ่ง เพ้อฝันเหมิงเซียวหรานพูดอย่างโมโหแต่เขาไม่กล้าขึ้นไปบังสายตาของเธอถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นบ้ามันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ผู้ตัดสินได้ก้าวขึ้นไปบนเวทีประกาศกฎของเกมแล้ว บัตเตอร์ฟลายเดินไปที่กลางสนามก่อน ทั้งอูหลินมองหญิงสาวที่กำลังเดินเข้ามาด้วยความประหลาดใจนี่ไม่ใช่การแข่งขันหรือทำไมเธอถึงมาก่อนที่จะประกาศการเริ่มต้น เฮ้คุณชื่ออะไรดีเอ๋อมองไปที่ถังอูหลินด้วยดวงตาที่ลุกโชน ถังอูหลินชะงักไปครู่หนึ่งชี้ไปที่จมูกของเขาฉัน ใช่แล้วนี่เธอเองนะชื่ออะไรนะน้องชายอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้เธอมีแฟนหรือยังดีเอ๋อถามอย่างตื่นเต้น กลับไปที่นั่งของคุณการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนี่คือการแข่งขันไม่ใช่นัดบอด กรรมการตำหนิอย่างไม่มีมารยาท ตกลงตกลงฉันเข้าใจแล้วหนุ่มหล่อตัวน้อยคุณชื่ออะไรบอกฉันมาเร็วๆดีเอ๋อยังคงถามต่อไป ฉันจะบอกคุณก็ต่อเมื่อฉันชนะถังอูหลินพูดด้วยรอยยิ้ม ว้าวคุณดูสวยมากเมื่อคุณยิ้ม ผู้ตัดสินกลับไปนั่งที่ของคุณมิฉะนั้นคุณจะถูกประกาศให้ยอมแพ้ในเกมนี้เหมิงเซียวหรานทนไม่ได้อีกต่อไปเขาวิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วดึงดีเอ๋อแล้ววิ่งกลับไป ถังอูหลินรู้สึกขบขันเช่นกันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบคู่ต่อสู้เช่นนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะหันไปหากู่เย่และพูดด้วยรอยยิ้มต่ำดูสิคู่ต่อสู้ของเรามีรสนิยมดีมาก กู่เย่พูดอย่างเฉยเมย ฉันจะให้เวลาคุณสักครู่ถ้าฉันจัดการกับคู่ต่อสู้ไม่ได้ฉันจะยิงอย่าบอกชื่อของคุณกับเธอ ครับหัวหน้าถังอูหลินยิ้มเหมิงเซียวหรานพยายามดึงดีเอ๋อกลับไปยังพื้นที่ของตนเองและผู้ตัดสินตัดบทโดยไม่ลังเลการแข่งขันเริ่มขึ้น ทันทีที่เขาได้ยินเสียงเริ่มเกมเหมิงเซียวหรานรีบออกไปก่อนเขาทนดีเอ๋อไม่ได้จริงๆมาตัดสินใจกันอย่างรวดเร็ว ความเร็วของเขาเร็วมาก และในขณะเดียวกับที่เขาบินออกไปปีกคู่หนึ่งก็แยกออกจากหลังของเขาปีกของเขาดูไม่ใหญ่นัก และดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความสามารถในการบินมากนักแต่หลังจากทะยานขึ้นปีกก็กางออกและไม่มีปัญหาในการถลายไปกับลำตัวของเขา สีเหลืองสองวงและสีม่วงสองแหวนวิญญาณสี่วงด้วยการปลดปล่อยวิญญาณลมของเขามีสีสันอย่างรวดเร็ว ไก่ฟ้าสีทองนี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา จิตวิญญาณการต่อสู้ที่พิเศษมากของระบบโจมตีแบบว่องไวคุณสมบัติพิเศษคือการโจมตีของเขามาจากขนของมันเองนอกจากนี้ขนไก่ที่มีสีต่างกันมีหน้าที่ต่างกัน ด้วยวงแหวนวิญญาณสี่วงขนบนร่างกายของเขามีสี่สีได้แก่แดงน้ำเงินเหลืองและเขียว ทันทีที่เขายื่นมือออกไปขนนกสีแดงสองเส้นก็ตกลงบนฝ่ามือของเขา และวงแหวนวิญญาณสีเหลืองดวงแรกบนร่างกายของเขาก็ปล่อยแสงออกมา ด้วยการสะบัดมือของเขาขนนกทั้งสองก็บินตรงไปในทิศทางของถังอูหลินและกู่เย่ ขนนกบินไปกลางอากาศกลายเป็นไก่ไฟสองตัวอย่างรวดเร็วกางปีกออกและบินไปหาพวกมันทันทีด้วยเสียงหวีดหวิว เฮ้ฉันบอกให้ช้าลงดีเอ๋อไล่ตามมาจากข้างหลังด้วยความไม่พอใจ ถังอูหลินก็รีบออกไปทันทีหลังจากกูเย่ขอหนึ่งนาทีแหวนวิญญาณสีทองสองวงลอยขึ้นและแหวนวิญญาณวงแรกก็ส่องแสงร่างมังกรทอง เกล็ดสีทองปกคลุมทั่วร่างกายของเขาและกรงเล็บมังกรสีทองบานที่แขนขวาของเขาเผชิญหน้ากับไก่ฟ้าสีทองทั้งสองเขาไม่ตั้งใจจะหลบเลย เฮ้แหวนวิญญาณเป็นสีทองเจ๋งมากดีเอิดไม่ได้ที่จะอุทานเมื่อเห็นแหวนวิญญาณสีทองสองวงบนร่างของถังอูหลิน เหมิงเซียวหรานก็ตัวสั่นเช่นกันความไม่แน่นอนของคู่ต่อสู้เป็นส่วนที่น่ากลัวที่สุดในเกมเสมอแหวนวิญญาณทองคำคืออะไร กรงเล็บมังกรสีทองถูกดึงออกมาจากอากาศเบาบางและปลายกรงเล็บกลืนด้วยแสงสีทองนกไฟสองตัวถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆเมื่อถังอูหลินแตะพื้นด้วยเท้าซ้ายเขาก็ใกล้แล้ว ขนนกสีฟ้าสองตัวบินออกมาและความร้อนก่อนหน้านี้กลายเป็นความเย็นจัด ขนทั้งสองกลายเป็นนกน้ำแข็งสองตัวในอากาศบินตรงไปหาถังอูหลินด้วยลมหายใจที่เย็นจัด คุณลักษณะสองอย่างที่น่าสนใจของน้ำแข็งและไฟไม่มันไม่ใช่การควบคุมธาตุมันควรจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณพิเศษของเขา กรงเล็บมังกรทองตัวเดียวกันโบกสะบัดและนกน้ำแข็งก็แตกเป็นเสียงๆเมื่อเปรียบเทียบกับนกนกแข็งก่อนหน้านี้นกไฟมีทั้งคุณสมบัติทางกายภาพและคุณสมบัติทางกายภาพมันแข็งแกร่งกว่าพลังโจมตีของวิหกเพลิงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเห็นว่าถังอูหลินมีพลังมากจนกำลังจะมาอยู่ตรงหน้าเขาเหมิงเซียวหรานก็คว้าขนนกสีเหลืองสองอันจากหัวของเขาแล้วโยนลงกับพื้นโดยไม่ลังเล ในความเป็นจริงจำนวนและสีของขนบนหัวของเขาสอดคล้องกับปริมาณของพลังวิญญาณของเขาและประเภทของทักษะวิญญาณตามลำดับ กล่าวอีกในหนึ่งมีขนนจำนวนมากพอๆกับทักษะวิญญาณที่สามารถปลดปล่อยได้ด้วยพลังวิญญาณทั้งหมดของเขา จำนวนของขนนกแต่ละสีจะถูกกำหนดโดยตัวเขาเองเมื่อเขาปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาค่อนข้างจำกัด แต่เขาสามารถเปลี่ยนจำนวนขณะนกที่มีสีต่างกันได้โดยการถอนจิตวิญญาณการต่อสู้และปล่อยมันอีกครั้ง ข้อได้เปรียบคือความเร็วในการปลดปล่อยของทักษะวิญญาณนั้นเร็วกว่าของปรมาจารย์วิญญาณทั่วไปด้วยการสะบัดขนนกทักษะวิญญาณก็ถูกปลดปล่อยออกมา ในขณะนี้เมื่อเห็นว่าถังอูหลินกำลังจะเข้ามาใกล้เขาเหวี่ยงมือลงกับพื้นและขนสีเหลืองสองเส้นร่วงลงบนพื้นเปล่งแสงสีเหลืองเข้มข้นสองกลุ่ม สิ่งที่ทำให้ถังอูหลินรู้สึกขบขันเล็กน้อยก็คือไม่ใช่นกสองตัวที่ออกมาในครั้งนี้แต่เป็นไก่ตัวใหญ่สองตัวที่มีความสูงสองเมตรทั้งตัวเป็นสีน้ำตาลและทันทีที่มันปรากฏตัวมันก็กางปีกออกและพุ่งเข้าหาถังอูหลิน จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาน่าสนใจทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของถังอูหลินก็เร็วขึ้นและร่างของเขาวูบวาบเหมือนผีลื่นไถลระหว่างไก่สองตัว ความเร็วของไก่พื้นเมืองไม่ได้ช้า แต่ความยืดหยุ่นโดยรวมไม่สามารถเทียบได้กับเงาผี เมื่อเหมิงเซียวหรานตกตะลึงกรงเล็บมังกรทองของถังอูหลินก็อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ดีเอ๋อเหมิงเซียวหรานกรีดร้องอย่างแปลกประหลาด หนุ่มหล่อตัวน้อย ฉันมาแล้ว เสียงของดีเอ๋อดังขึ้นและทันทีหลังจากนั้นถังอูหลินก็ได้กลิ่นหอมๆมีความมึนงงชั่วขณะต่อหน้าต่อตาของเขา มึนงงซึ่งทำให้เขารู้สึกหนักใจ พิษ คู่นี้สุดยอดจริงๆนอกจากนี้ยังมีปีกคู่หนึ่งที่ด้านหลังของดีเอ๋อพวกมันเป็นปีกผีเสื้อสีชมพูที่งดงามมากคู่หนึ่ง เมื่อปีกผีเสื้อกระพือ วงแหวนวิญญาณดวงที่สองก็ส่องแสงและหมอกสีชมพูอ่อนก็ปกคลุมถังอูหลินทันทีและเหมิงเซียวหราน สิ่งที่แปลกคือเมื่อหมอกตกลงมาบนร่างของเหมิงเซียวหรานมันจะกระจายตัวออกไปเองโดยไม่ทำให้เขาปนเปื้อน ปังร่างหนึ่งบินกลับหัวลงมาจากหมอกและไก่สองตัวก็ทรุดตัวลง อะดีเอ๋ออุทานเมื่อเห็นเมิงมิงเสียวรายนบินกว่ายี่สิบเมตรและร่อนลงบนพื้นเห็นได้ชัดว่าเป็นลมหมดสติไป เธอถามตัวเองว่าหมอกพิษถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วถังอูหลินจะต้องถูกรบกวนอย่างแน่นอนทำไมเหมิงเซียวหรานถึงแพ้โดยไม่แม้แต่จะปลดปล่อยความสามารถวิญญาณที่สี่ ร่างกายของถังอูหลินสามารถอธิบายได้อย่างแน่นอนว่าเป็นพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาหลังจากทรมานในทะเลนานกว่าสอง เดือน ศักยภาพของเขาได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่และความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาก็สูงมาก วิธีทำให้ร่างกายของเขาดีขึ้นอย่างมาก